นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ใครจะเจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันช่างนาน มันช่างยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคนไม่หยุด มัน ทุยโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ แอล เอส แซด Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Only If นะครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ครับ ครับวันนี้มีคู่คู่แล้วครับ ก็ อย่าให้ผมเจอว่าเดินกันเป็นคู่นะครับ ผมจะแบบตบกระโหลก กระซวกไส้ ต่อยหน้ากระทืบตรงลานพื้น ต่อยท้อง จับฟาด โยนลงจากเพดาน อื้อหือ เดินทำร้ายจิตใจคนโสดครับ วันนี้วันวาเลนไทน์เดย์นะครับ อ่า เมื่อกี้ก็เราเล่น โอเคสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ขอให้มีความสุข อยู่ด้วยกันนานๆ นานๆครับ ถ้าจะเลิกกันก็อยู่นานๆก่อนแล้วค่อยเลิกอะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าคนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่กัน เร็วๆนี้นะครับ แหมอวยพรให้คนอื่นตัวเองยังไม่มีเลย โอเคครับ เรามาอยู่กันในเกม Only If นะครับผม จะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเล่นกันเลยครับ Click to start ชึบ
Wow. I never thought the party would be this big.
ไม่มีซับหรอครับ ไม่มีซับแล้วกูจะรู้เรื่องไหมครับเนี่ย เบาเสียงเกมแป๊บครับ
I hope Sam likes me.
มันจะเป็นงานปาร์ตี้นะครับ จอนี้ขาวโพลนเลยทีเดียวเชียว อ้าวตื่นมาพบตัวเราอยู่บนเตียง เตียงหรือพื้นนะพื้นนี่หว่า โอ้โหตัวเราอยู่บนพื้นนะครับ มี ตกลงเตียงหรือพื้นมัน เตียงเว้ย
Where am I?
อ่าพบตัวเราเองอยู่บนเตียงครับ แล้วก็มี ขวดเหล้าตามพื้น มีเทียน มีจาน
Where is everyone?
อุ้ยโอ้โหรูป เอารูปอนิเมะใส่
Sam?
เอารูปอนิเมะใส่กรอบเลยครับ
Where the hell am I?
โซแคไว้ ทำอะไรได้บ้างครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ได้แค่เดิน เดินอย่างเดียวครับผม ไม่เดินจะนอนต่อ E to open อุ้ยเหี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมนี่ดุ้งเลยครับ โอ้โหจอนี่มืดเลย เชนี่ไม่เกม horror เหรอวะ
Where am I?
<laughs> ลืมไปแล้วเนี่ยเฮ้ย สิ่งทุกอย่างกลายเป็นสีสีสีดำครับแล้วก็มีสีฟ้าอยู่ กลางนี่มันอะไรอ่ะ
What is that noise?
What is this ไว้ไล่อุ้ย อุ้ย
Is something behind me?
ชิปรันรันรันดีรันวิ่ง เฮ้ยเจอละเจอละ อ่าอยู่ตรงแสงสีฟ้า
Yeah.
เกิดอะไรขึ้นครับ
What is that noise?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 
Behind me?
เฮ้ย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  ไม่เอาสิครับยังอยู่ใกล้นี้ไว้ครับต้องอยู่ใกล้นี้ไว้ โอ้โหอู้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยประตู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  เอาประตูเข้าไปครับประตูเข้าไปอือหือ ตีที่เขาเราหรือตีที่เราหรือว่าตีที่เราหรือเหลือเกินอือหือ เหี้ยโอ้โห
No!
Who the fuck are you?
Uh, uh, wait,
โห
what?
Get out of my house before I call the cops!
Cops! Please do!
Uh, actually, nah. Nope. Fuck it. Nope.
อะไรวะ เนี่ย
Wait, what's wrong with you?
You know, I would like to play the guessing game, but that game is a little bit overrated.
No, it's not. Wait, what are you talking about?
Wait a minute, how did you get in here anyway?
I, I'm not sure. I just, I was, I was running away from darkness or something,
เฮ้ย
and I, I think I knocked down your wardrobe or door.
พูดกันไม่มีซับเลยนะครับจังหวะ นี้
You know what? I don't want to hear it.
Fine, okay, fine.
จะรู้เรื่องให้มึงนะครับ
But if you want to
Mirror. Wait, where?
แหวที่ไหนที่ไหน กูแปลมึงไม่ทันจะรีบพูดเร็วไปไหนวะ เฮ้ย
Sorry, wait, what, <laughs> wait, wait, where's the mirror? I, I don't, I don't see the mirror. This guy's crazy.
อ่าจากที่เราเดารูปเกมนี้เกมนี้จะเป็นแนว แนว Puzzle Survival หรือเปล่าครับ ครับ อ๋ออ๋อนี่ไงเสียงวิทยุปิดได้ไหมเนี่ยรำคาญที่ไหนเลย มันจะเป็นเกมคล้ายๆแนว Puzzle Survival ป่ะครับแบบหาทางรอดออกไปจากคฤหาสน์ อะไรประมาณนี้นะครับ อืมเกมแนวนี้เราก็ไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะครับเนี่ยหรือมีแต่ผมไม่ได้เล่นยังไม่รู้ แต่ฉากเมื่อกี้นี่แบบ เออมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ เออเมื่อกี้เราจำได้นะว่าเราลุกออกมาจากเตียง แล้วก็เปิดประตูก็จะมีอะไรดำๆนี่เต็มตัวผมเลย เข้าประตูไม่ได้ครับ ทำให้เราทำอะไรวะ
Who is behind the mirror?
โห เขาบอกว่าเขาอยู่ บอกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังกระจก เฮ้ยเหี้ยอะไร วะ
Where are you?
เฮ้ย
I can use this. <laughs> You know, we can use this. You see, it's, it's not that hard for you to trust me. It's no harm, no foul.
เฮ้ย อะไร วะ
All right, all right. You see that key over there?
Key?
Get it and get out of here.
Wh- where's the key? I, I can't find the key.
Wait, wait a minute, Snowflake.
ไหนไม่ไม่เห็นหากุญแจเจอ
You see that clock behind
เลยไหนกุญแจมึงเนี่ย
I want to get your get your eyeball
บอก
and glue it.
เปิดตาให้กว้างๆสิ แล้วก็ หา
Glue it to the clock.
ดูที่นาฬิกา
Now you got one minute. One minute to find the key,
ให้เวลาแค่หนึ่งประตูเอ้ยหนึ่งประตู
scram,
<laughs> ให้เวลาแค่หนึ่งหนึ่งนาทีเท่านั้นในการหาหากุญแจ
stay.
กูจะหาให้มึง เจอไหม
Yeah, right. Police probably gonna be good for me.
นี่
Or
อ๋อ นี่ไงครับ นาฬิกานับถอยหลังแล้วหนึ่งนาที
maybe I should leave. What the hell's gonna do?
หลังกระจกนี่ปะวะ ไหนปะไหนกุญแจมึงเนี่ย หนึ่งนาทีนี่มันนับถอยหลังจริงปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเจอแล้ว นั่งได้ปะนั่งไงวะ นี่กูเจอกุญแจแล้วเขี่ยแม่ง stop ไม่ได้อุ้ยเหี้ยไอสัตว์กูได้กุญแจแล้วโอ้โห
Where are you?
โถไอ้หน้าสมันก็ไม่ยิ่งกูเจอกุญแจแล้ว
We can use it. You see, it's, it's not that hard
โอ้ เหมือนเมื่อกี้จะ game over นะ
for you to trust me.
ครับ
It's no harm, no foul. All right, all right.
โอเคกุญแจ อยู่นั้นนะครับ
You see that key over there?
Key?
Get it and get out of here.
โอเคครับ เรามารับทีหลังแล้วค่อยไปดูเลยครับ เรารู้แล้วอยู่ไหน ฉันจะให้เวลา
Minute,
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเท่านั้นในการให้แกหากุญแจ
find the key, scram, or stay and face the fucking consequences.
Yeah, right. Police probably gonna be good for me.
เออ โอเคครับ เมื่อกี้กุญแจอยู่นั้นครับ
Or
กุญแจอยู่นั้นครับ
maybe I should leave.
กุญแจอยู่ตรงเอ้า เชี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เดิม อืมชิบหายละ C ทุกคน C อ๋อ C กด C เพื่อนั่ง โอเคครับ อยู่ที่เดิมครับ อ้าว ทุก the key นี่เหรอ
Oh, looky, Anthony, we got two choices. It looks like this could be your way out of here.
เฮ้ย ประตูแม่งไม่ได้เหมือนเมื่อ กี้เลย
Why? Wait, how?
แปลไม่ถูกนะ ครับ บอกเลย
That is genuinely crazy.
ฟังแม่งไม่ทันครับ
Ah, most tunes have a
บางทีก็ฟังทันนะแต่ แปลไม่ทัน
buddy boy, but we're not playing a tune, we're
กด C เพื่อนั่งครับ เอช
playing to your heartbeat. Get it? Heartbeat?
Yeah.
<laughs> No tune.
Heartbeat
Yeah, I get it. I get it, you lame fuck.
Heartbeat นี่เราอมป่ะครับ
Both doors use one key.
ฟังเสียงฟังเสียงแล้วนี่อยากเอาอะไรมากระซวกเหลือเกิน
With fire comes life.
กุญแจกุญแจอีกแล้วฮะ
But what is life when it sits still in four pieces? Stay here and eternally compliment this still life, or
แล้วให้เราทำอะไรนะ หากุญแจอีกดอกหนึ่งเหรอ แจกหนึ่งดอก
It's ridiculous. I have no idea what to do.
Choose one pawn.
How do you hear that?
Rip all pieces of still life and bring them to life with fire. How hard can that be?
มึงให้กูทำอะไรวะ เฮ้ย ฟังไม่ทัน skill อังกฤษผมนี่เวลศูนย์ผมบอกเลย ให้ทำอะไรวะ
Huh. Uh, I think I need more of this.
อ้าวเอารูปแปะนี้ปะวะยังไงวะ มีรูปที่เราดึงออกมาจากตรงนี้หนึ่งอันครับ ดู inventory ได้ปะยังไงวะเนี่ยตรงนี้มีวิทยุ ช่องหูวิทยุครับ มีเทียน กระดานหมากรุก โคมไฟ พวกของเครื่องใช้ต่างๆ ให้เราดูรูปวาดครับ เพกกิมให้เพกอะไรสักอย่าง อ๋อ ให้เอา อ๋อ ให้เราจุดไฟ โอเค เอารูปทั้งหมดมาจุดไฟ เผานะครับ
The Black Pond's death will create darkness. Darkness creates fear. And your fear of death will bring you the key that shrunk from the black smoke in the vent. Mister Anthony, <laughs> the tiny key complements your tiny dick quite well,
โอ้ ขอบคุณครับ
don't you think?
อ๋อ ถ้าเราเผาแล้วควันจะขึ้นไปข้างบน แล้วควันข้างบนมันจะดันกุญแจลงมาครับ กลไกที่สุดยอดจริงๆ อุ้ย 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 ตกใจ Save yourself ไอ อี ก็ save yourself ครับ จุ๊บ
Hey, Anthony. I hope you're proud of your decision.
The least of my cares. I hope you rot in hell for the things you've done to me.
เอ้ย อุ้ยเหี้ย อะไรวะ
How dare you kill my little girl?
อุ้ย
Daughter?
อุ้ย โอ้โห
Hey, Anthony, are you okay? What are you doing?
อะไรวะเนี่ย สำหรับคลิปนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็คือ <laughs> เขียดเล่นต่อแล้วแม่งแบบปริศนา แถมยัง horror ด้วยครับ เออ ไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับ อ่า อยากดูคลิปหน้าก็กดไลค์ subscribe เข้าชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับ
You and my friends.